สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะ มื้อนี้จ่าป้อพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายไปค่ะ งวดผ่านมาเนาะ ตัวเลขของคุณยายไปหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็ตามต่อเนาะ เพราะว่าคุณยายไปนี่เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณยายไปนี่ ในต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเลขในคางคกหรือว่าเขียดคางคากเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อีสานเฮาก็เอิ้นเขียดคางคากเนาะค่ะเนาะ เอาแป้งทาค่ะ เห็นตัวเลขสองตัวค่ะ แต่ว่าพอคุณยายไปนี่เอาตัวเลขไปเสี่ยงค่ะ ไปเสี่ยงฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้กินเลือดว่าซั่น เรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใด คุณยายไปเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาเพิ่มเติมบ่ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับคุณยายไปนำกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ ค่ะ แม่ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ไป
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตาม เป็นคลิปแรกเนาะ
ค่ะ
เป็นคลิปแรกของแม่ไป ว่าฝัน
มักก็มัก 74 ก็คักดี
ว่าฝันแม่นคักเนาะ
เออ
งวดที่แล้วนี่เป็นจังได
86
86
พี่กรอก
86 พี่กรอกมางวดนี่นี่จังได
งวดนี้ 74
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเว้าก่อนติ คุณยายไป จังไดความเป็นไปเป็นมา 74 นี่
จังได มาแต่ไส เนาะ จังได 74
เว้าให้ FC เฮาฟังก่อนแหน่ว่าเลข 74 นี่มันมาแต่ไสคุณยาย
แม่ก็ฝันได้คืนนั่นแล้ว ฝันว่าได้ 74
ได้ 74 ไผเอามาให้คุณยายไป
แน่ อันนั้นขี้ข้างคา
โอ้
โอ้
ในขี้ข้างคา
คือ
จ่าป้อ
จ่าป้อได้มาถ่ายเลขกับคุณยายไปในคลิปแรก คือคุณยายไปนี่เพิ่นเอาเลขในคางคก เขียดคางคากนั่นล่ะ เอ้า เว้าอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ เขียดคางคากนี่ล่ะ
เขียดคางคาก
เอาแป้งทาเห็นเลขในเขียดคางคากนี่ 74 เนาะ คุณยายไปเนาะ
74 เห็นขุมเดียว
เห็นเลข 74 ตัวเดียว
ก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นมาเสี่ยงลอตเตอรี่ เพิ่นฝันว่าได้กินเลือดในเหง้าคาว่ะ
โอ้
โอ้
ว่ามาบ่น้อ สิโทรหรือบ่โทร แม่เลยว่า
โอ้
โทรลูกไผบ่
ว่า ฝันว่าได้กินคา ลก
เหง้ามัน
เหง้าลกออกมา
บ่ลกแล้วเขาปงไว้แล้วก็ อู้ ใส่คาจังได๋จังแดงจังซี่ ก็เลยเอามาใส่ปาก
กิน
กิน
โอ้
กินเลือดนะ
เป็นเลือดแดงจึ่งขึ่ง
เออ แดงจึ่ง
เต็มปากเลย
มันก็สิเต็มตัวปาก ว้าย ถืกเลขแล้วบาดนี้คือว่า งวดนี้สิถืกอีกนี่
สงสัย สงสัย
เออ สงสัยตัวนี้
ค่ะ งวด
ฝันว่าก่อน ขี้ข้างคากมาจับเบิ่ง เอาแป้งทาก็เห็น 74
ค่ะ เพราะว่าคุณยายไปนี่เพิ่นฝันลามกเนาะ ในงวดก่อนๆ ที่
เว้าให้ฟังนี่
เอาเว้าให้ป้าบนฟังแหน่
เพราะว่าบ่ได้มาติดตามเนาะ
บ่แม่นงวดผ่านมาเด้ป้าบน งวดก่อนนั่นอีก เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นของลับผู้ชายอยู่ในใต้ง่ามขาของคุณยายไปเอง เพิ่นปาโต ยืนอยู่เฮือนเพิ่นเอง บาดนี้ก็ออกบ้านเลขที่เพิ่น มาในรอบนี้นี่ ที่ปล่อยไปคลิปแรกเนาะ คุณยายไปเนาะ 74 เห็นเลขในคางคก เขียดคางคากนี่ละ
อ๋อ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เอามาเสี่ยง
ซื้อไว้แล้ว
เอามาเสี่ยงแล้วฝันว่าได้กินข่าเลือดว่าซั่น
ได้กินข่า
ห่วย เกิดมาก็บ่ทันได้เคยได้ยินจักเทื่อ
ข่าเป็นเลือด
ข่าเป็นเลือด
ข่าเพิ่นเหงามันเป็นเลือด
โอ้
นั่นที่ก็สิว่า ว่ากูดวงดีอยู่ตัวนี่ว่า
แสดงว่างวดนี้สิหมาน
มั่นใจแม่นบ่
งวดนี้สิหมานแล้ว
เอาลอตเตอรี่โชว์เอฟซีเฮาแหน่ คุณยายไป ตัวใดคือจังฝันหมานคักแท้ เอายกขึ้นอีกค่ะคุณยาย นี่เนาะ 396574 เห็นบ่ป้าบน คนอีสาน เอาซูมให้เอฟซีเบิ่งแหน่ป้าบน เนาะ อ้าว เห็นบ่น้อ เอฟซีก็ได้ อ่ะ ยับเข้าใกล้ๆ เอาป้าบน
โอ้
396574 เลขในเขียดคางคากเต้นมาหา
74 แต่ว่าเห็น 74
เห็น 74
ซื้อมาเสี่ยงไว้เพิ่นได้กินเลือด
ได้กินเลือด
ข่าต้มใส่แกงใส่หยังเนาะ
เออ
ข่าลวกกิน
ลวกกิน เขาลวกปงไว้ เหงามันแดงจึ่งขึงอยู่ ก็เลยเอามากิน
เอาเข้าปากแล้วแดงจึ่ง
เออ แดง
โอ้ หมาน
แต่ว่าฝันแนวนี้เคยหมานบ่
ว่าชุดก่อนก็หมานแล้ว มันออกบ้านเลขที่เฮือน บ้านเลขที่ 305 ก็ซื้อเอา 5005
แสดงว่าคุณยายไปนี่มั่นใจ
งวดนี้มัก 86 มันถืกทั้งหน้ามัน บ่ได้เอาห้าใส่ที่ก็มันจะพลิกล็อก
ค่ะ
86 พลิกล็อกไปทางข้างเลย
โอ้ พลิกล็อกไปทางข้างเลย
งวดนี้มั่นใจแก้มือ
ตัวนี้มั่นใจ
เพราะว่าพลาดก็เป็นธรรมดา เพราะว่าคลิปก่อนเป็นนั่นเพิ่นก็ถืก เพิ่นเข้า มาคลิปนี้เพิ่นพลาด
มาเว้นงวดก่อนป้าบน เว้นงวดก่อน
เว้นวีคหนึ่ง
แม่น มาวีคนี้ละ หมานอีกแท้ ได้กินเลือด
ได้กินเลือด
โอ้
เคยบ่ เคยฝันว่าได้กินเลือด
คันฝันแบบนี้นั่นถืกคู่เทื่อ
โอ้
ชุดก่อนก็นั่งลงก็ อันเลือดในขาไหลออก มันออก 44 ก็ถืกอีหลี
โอ้
โอ้
คันฝันเห็นเลือดนี่ มีแต่ถืกแต่เลข
มีแต่ได้กับได้
เออ มีแต่ได้
ลาภลอยนี่มาเลยล่ะ
บ่แน่ บ่แน่
คันฝันแนวอื่นบ่เข้าเป้า
รางวัลนี่ เพราะว่าได้กินได้บัดนี้
ค่ะ
บ่ได้ได้ถิ่มแม่นบ่
นั่น
ได้กินพอ
ฝันว่าได้กิน
อ๋อ
เอาเสี่ยงทั้งหัวเบิ่ง
เอาเสี่ยงแล้วก็ฝันว่าได้กินเลือดเลย
เออ ได้กินเลือด อีหน่อยว่า แม่เลขตัวนี้เลขของพระชายเด้นี่ อายุเพิ่น เพิ่นว่า
อ๋อ
เลขดังเด้นี่ ดังไกมันออกโลด ว่าแต่มันออก
ค่ะ
อ๋อ
สิเอามันเบิ่ง
อุ่นใจแล้วเนาะ ได้
อุ่นใจแล้วเนาะ
ว่าแต่ได้
ค่ะ
หมานแท้งวดนี้คุณยายไป
หมานได้กินเลือดแหม
ค่ะ
ค่ะ
จังใดก็ให้เอฟซีทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายไปเนาะค่ะ
มันออกในขี้คางคาก 74
โอ้ย
เอาเลขสามตัวติดเลขท้ายลอตเตอรี่ให้เอฟซีเลยเนาะคุณยายไปเนาะ 574 เนาะ แล้วก็ติดสองตัวเนาะ
ค่ะ
574
โอ้ย มันหมานสุกๆ เป็น
ซื้อแล้วก็ไปนอนเสี่ยงเบิ่งทีละเนาะ
เป็นเลขคางคก
เออ เลขขี้คางคาก
เอามาเสี่ยงไว้ ฝันดีซะเนาะ
เออ ฝันดี
อ๋อ
มั่นใจได้นี่ 74 มั่นใจจนซื้อลอตเตอรี่
แสดงว่าตัวเลขนี่ของคุณยายไปยังเป็นตัวเก่า เลขคางคก ฝันว่าได้กินเลือดกินยางนี่หมาน
เป็นตัวเก่ากับคลิปลงก่อนหน้านี้เนาะ
เออ
คลิปแรกเลยค่ะ เอาขอบคุณคุณยายไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มั่นใจจน
เป็นตัวเลขของแม่ไปเนาะ 57474 ค่ะ เป็นตัวเลขที่คุณแม่ไปนี่เพิ่นฝันค่ะ ว่าได้กินข่าเลือดเต็มปากเลยค่ะ ข่ากลายเป็นเลือดเนาะ หลังจากที่เพิ่นซื้อเลขคางคกที่เพิ่นเห็นในคางคกไว้เนาะ คือ 74 แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ได้ 574 ค่ะ เอาเลขมาเสี่ยง ฝันว่าได้กินข่าเลือดค่ะ ข่ากลายเป็นเลือด มีแต่เลือดแตกออกเต็มปากเลยว่าซั่น ฝันเห็นสองคืนซ้อนค่ะ ฝันแบบนี้หมานแท้ คุณแม่ไปเพิ่นว่าจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าปอก็สิไปติดตามมาฝากเอฟซีทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะ มื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง หนวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่คือ จะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถมีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในเข้ามาในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสัตว์ที่มีสีมงคลคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอา นอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ